สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทำกระทงใบตองค่ะ ให้เราตัดใบตองความกว้าง 5 เซนค่ะ ตัดให้ตรงนะคะ เอา2ใบมาต่อกันค่ะ ความยาวให้รอบฐานต้นกล้วยได้ค่ะ จากนั้นตัดใบตองความกว้าง 4 เซน ความยาว 17 เซน ใช้ใบว่านกาบหอยใบเล็กๆค่ะ ถ้าใบใหญ่ไปเราก็เล็มออกนิดนึงนะคะ จากนั้นก็พับเป็นกรวยสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ตัดออกนะคะ เสร็จแล้วก็เว้นระยะไว้ประมาณ 2 เซนค่ะ จากนั้นก็ติดใบว่านกาบหอยเข้าไปค่ะ ใช้ใบตองความกว้าง 4 เซนซ้อนไปด้านหลังค่ะ จากนั้นก็พับเฉียงนะคะ แล้วก็พับเข้ามาใช้นิ้วชี้บิดขึ้นไปค่ะ พับเฉียง แล้วก็พับเข้ามาค่ะ ใช้นิ้วชี้ดันขึ้นนะคะ ให้เป็นกลีบลักษณะแบบนี้ค่ะ ใบว่านกาบหอยให้เราตัดแล้วก็ไปตากแดดให้มันนุ่มๆก่อนนะคะ ติดลงไปแล้วก็เย็บค่ะ ใช้ใบตอง พับเฉียง พับเข้ามาแล้วก็ดันขึ้น พับเฉียง พับเข้ามาแล้วก็ดันขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวที่รอบฐานกระทงของเราได้ค่ะ เราจะทำจนได้ความยาวที่รอบฐานกระทงได้ค่ะ จากนั้นให้ใส่ด้านนี้ค่ะ วางลงไปให้ชิดด้านข้างค่ะ แล้วก็ใช้หมุดยึด3ตัว เสร็จแล้วก็ค่อยๆวนไปรอบต้นกล้วยค่ะ จากนั้นให้ใช้หมุดยึดเป็นระยะค่ะ เวลาเราปักหมุดนะคะ เราจะปักซ่อนเข้าไปใต้กลีบค่ะ มาถึงรอยต่อนะคะ ให้พับใบตองตรงนี้เข้าไปค่ะ จากนั้นก็ดึงมาให้แน่นนะคะ แล้วก็ปักหมุดลงไปค่ะ ขอบด้านบนเราก็จะใช้แม็กเย็บติดกันค่ะ จากนั้นจะตกแต่งด้วยดอกบานไม่รู้โรยค่ะ ใช้หมุดปักลงไปที่โคนดอกนะคะ แล้วก็เอามาปักลงในกระทงค่ะ สลับเป็นสีขาว ปักไปโดยรอบเลยค่ะ เสร็จแล้วปักธูปกับเทียนลงไปตรงกลาง แล้วก็ใส่บานไม่รู้โรยสีขาวลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ